เอ๊ะ
อืม
ปกติมีไอช้างเท่าไหร่ละ
สี่สิบสามอัน
ทดสอบว่ากระเป๋ามัน
ออกมาขายได้ปกติเลยเหรอ
ครับปกติเลยเหมือนครับชื่ออะไรเต้ครับเลยแล้วใส่มาแล้วก็เอาที่ขุดมาสักอันสองอันก็ได้เต้
อินแท็ก ใครมันต้มน้ำมาเยอะจังวะ
น้ำผมเองอะพี่
ขอกินน้ำเต้นหน่อย
เฮ้ยเอาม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 า
เอ้
อ่า
ยบอทอน
เบ็ดเมลเหรอ เฮียเบ็ดเมล
ไอตัวเบ็ดเดี๋ยวนี้ของจริง
โอ้ย <laughs> ตกใจอยู่เลย
อุ้ย อุ้ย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 มันตีกูเลยสัตว์กูแค่เป่าเองขอโทษเมื่อกี้กูใช้ทำเป็ดเป่าแล้วเอ่อเกาะมันรวมกันเลยดูดิ <laughs> ดูดิเสื้อมันรวมกันเลย
เฮ้ย ไปไหนกันอะ
ไปนรกพี่
เชีย
ก็ใครชื่อน้ำพริก
โอเซเว่นแอปเปิล
โอเซเว่นพี่โอเซเว่น
นรกก็ชื่อน้ำพริกพี่ใช่ไหม
นรกที่นรก
เชีย
พี่ผมก็มีเกาะเพชรพี่แต่สี
เกาะเกาะเพชรจีนแดงพี่เพชรจีน
สีอ่อนหน่อยนะเกาะเพชร
เกาะน้ำแข็งไอ้
เฮ้ยแต่ลุยนรกนะ กลัว
นรกเยอะ
ตัวอะไรวะ
เฮ้ย บนหัวมึงเต้
ร้อนอ่ะร้อนมากเลย หมอฮะหมอ
ไอ้อีกมีตัวนึง
อะ
ว้าไปเต้เดี๋ยวว้าไป
วาร์ปมากูเจ
ว้ามาว้ามาป้อมกลาง
ว้าไม่ได้เต้
ต้องมานี่ก่อนแล้วค่อยวาร์ป
เออเชื่อ
ว้ามา
ไม่ตัวเฮียเหรอวะนะ
ไอ้ที่นี่มันต้องการอะไรวะ
ไม่ตัวเฮียเลยเนี่ยเจ๊
ต้องการตีม อ่าเดี๋ยว
กูยังไม่ทำอะไรเลยกูขึ้น
เชี่ยเต้มันตัวเหี้ยเลยวะ
เฮ้ยเฮีย
โดนอะไรเต้
ตัวเฮียเลยเนี่ย ตีไม่ได้ แล้วมันจะรอดยังไงวะ
เราไม่พร้อมไง
บักโซ
หินบะบะบะซอซอซอ
นี่นี่หรอ
もしかして、命のだって選ばれるかもしれない。
เฮ้ยชิมิเทนันเต
เออ
พอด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 
ใครทำอะไรอ่ะ
อะไรนี่ทำอะไรได้อะอ๋ออันนี้หรอแร่นี่หรอทำขวานได้
อ๋อใช้ได้อินฟินิต
มันจะออกสีเหลืองๆนะเต้
อ๋อฮะที่มันเป็นเหมือนก้อนเมฆปะ
อุ้ยไฟ เออเออใช่ก็เป็นก้อนเมฆใช่
ก้อนเมฆเหลืองๆเมฆสีทองเติร์ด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 
สิ้นหวังแล้ว
อุ้ยเต้ได้คอร์สว่ะคอร์สคอร์สเอ็กซอร์
เฮ้ยมันเป็นงั้นนะบุ๊บ
เต้ไม่รู้
เฮ้ย เชี่ยโคตรโหดอะ
เฮียที่ขุดนี้แม่งเอาไปขุดแบบที่นี่เลยโดยเฉพาะเลยอ่ะแม่งขุดเร็วเฮี้ย
เชี่ยโหดจัดลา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 ว่า อุ้ยหมูหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ย โอ้เชี่ยแมงมุม
เจ้
เออ
โอ้โห
เชี่ยแม่งโหดมาก
โอ้โหมนุษย์ค้างคาววันโอ้ยซอมบี้คืนชีพ
ซอมบี้คืนชีพ
เออ รอเหมือนจะยังนะ
มันได้แร่ที่ได้มาเยอะปะ
ได้มาเก้าอันนะ
ฟังดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก
โอเคเตรียมของ
เฮ้ยเฮียเฮียนี่เก่ง
อะไรเต้
เฮียตัวพิษสลามันเดอร์ พ่อมึงอะ
แม่ โอ้ย
เฮ้ยเอ้ามันรวมร่างใครที่นั่นกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้เฮียแม่งรวมร่างกันเฉยเลย
จะโดนปริศนาธรรมกันเยอะเลยนะ
ใครยิงกูวะเย็ดว่ามันดูดกูเฮียแบ็คโฮ โอ้ย โอ้ย หมอฮะ หมอหิวหน่อยฮะหมอ
ด็อกเตอร์
ตัวเฮียเฮียลูกตามาจากไหนอะมันต้องหยุด
อ๋อลูกตากูโดนเหี้ยนั่นฆ่าเหมือนกันเต้อ๋อเต้ยังไม่ได้เข้านรกเหรอ
ตายังดิ
ใช่เหรอแต่ว่าพี่ว่าพี่เราเข้านรกกันมาตั้งนานแล้วนะ
จริง
อืม
นรกบนดินเลยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะอย่าเข้ามา
ไอสัตว์นรกเอ้ย
ยาคาโตก้าเหี้ยดูแค่แค่ชื่อที่แบบอ่านมันก็แบบเย็นแล้วอะ
มันเป็นสัตว์มาจากนรกจริงๆเหรอพี่เต้เต้ขึ้นมาเลยมึงมึงปีนปีนปีนเองเลยปีนเองเลยเต้เต้
เห็นแล้วเห็นแล้วไปเจอกัน
อ๋อพ่อตายเหอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เอ้ยตก โอ้ยแม่กูเพิ่งมาไอ้เหี้ยคลิปคลิปเหรอไอ้เหี้ยเจ
ฮะ
ตัวนรกมันดับไปแล้วเลยคลิปเหรอ
เอาใช่เหรอ
จุดไม้หน่อยจุดไม้หน่อย
มึงลองคิดดูถ้าตอนนี้ของยังตกอยู่อะ
จิตใจแตกสลายไปแล้วตอนนี้
ซึ่ง จิตใจของผมก็คือว่ามันร่อยหรอไปแล้วพี่
นี่ขนาดของไม่ตกแม่งก็ยังยากเหมือนเดิม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย วัวเหรอ โอเคโอเคมันพ่นไฟใส่กูแล้วไปเดี๋ยว อะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
โดนทีเดียวเลย
โหดร้ายเกินไปเจ๊ข้ามขั้นเว้ย
มันไม่ได้ข้ามขั้นมันคือขั้นต่อไปเว้ย
ข้ามขั้นเว้ยต้องไปเพชรแล้วเว้ยตอนนี้เรา
ถ้าเป็นเพชรเราข้ามขั้น
แต่เท่าที่พี่เคยไปอ่านกันมาเขาบอกว่า เราไม่ควรลงถ้ำครับเพราะว่า dungeon มันง่ายกว่าเยอะแล้วกูก็บอกอันนะฮะแบบง่ายเหรอหรือไม่เราก็ต้องหาไอ้นี่ไว้ Battle Tower
เออใช่ Battle Tower สนุก
ของแม่งดีจริงไอ้ Battle Tower
ตายไรสัตว์ ตายเป็นดิ ไม่ว่าอาจจะต้องล้มเลิกภารกิจเดี๋ยวมึงไปกับชายาไปหาไปฟาร์มก็ได้เดี๋ยวกูลอง หาแบบ
เฮ้ยมันก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า
เอ้ว่ามา
เรื่อยๆ
ไอ้ลูกตาเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าตายละคือ
กูกำลัง
ก็ไม่ได้เก่งนี่กว่าเอากูไปร้อยกว่าตัวเอง
คือมันไม่ได้เก่งเว้ยแต่ว่าเราจะต้องเห็นมันอะนึกออกปะพอมันพอมันตีทีนึงว่ามองไม่เห็นเนี่ย
โคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ยพวกตัวนั้นเนี่ย
เออแล้วพอเราไม่รู้มันอยู่ไหนเราก็แบบยากอะแค่นั้นแหละ
มาแบบครบครบเลยนะ
Tower ต้องระวังเขาเรียกว่าอะไรนะกล่องก่อนชั้นบนสุดอะเปิดปุ๊บ มันจะ aggro เลย
อ๋อไอตัวนั้นมันจะโผล่มาใช่ไหม
ใช่มันมันอยู่ข้างบนอยู่แล้วเว้ยแต่ถ้าเกิดเราเปิดกล่องก่อนชั้นบนสุดอะมันจะระเบิดทุกอย่าง
ไอ้ตัวเหี้ย
แล้วของดีจะอยู่กล่องบนสุดเว้ย
อ๋อ อ๋อห้ามเปิด
ใช่แล้วมันจะระเบิดเลยแล้วพอระเบิดปุ๊บของมันก็ระเบิดเลย
เช็คว่าลงเรื่องเหรอเพื่อนกลับมาเหอะเพื่อน
ว่าแล้ววะเต้
มันคง
จบแล้ววะ
ลงไปไม่ได้ขุดแร่มันตายไม่หยุดตอนนั้น
กูให้แม่งฆ่าจริง
เออเหี้ยเดี๋ยวแม่งก็เวลสองร้อยมันก็ตบมึงลงกองลงเอ้าเฮ้ยใครตีกูอะมึงมาตีกูทำไมอะ ตีกูทำไมอะ
อืมอะไรเต้
เฮ้ยนี่มัน ที่ปกป้องชาวบ้านไม่ใช่เหรอโลกนี้มันอยู่ยากเว้ยจริงปะกูว่าแม่งแบบ ไม่แน่จริงมันอยู่ไม่ได้เว้ย
ทำไมวะ
เฮ้ย
แล้วทำไมมาถึงมาตีกูอะ มาดิเย็ดแม่มึง
โอ้โหก็กูเห็นแร่แล้วเมื่อกี้
ถ้างั้นก็ในโลกเนี้ย ในเมืองเนี้ยมันต้องมีตัวกันไอ้เหี้ยทำเป็นอย่างเงี้ยมามามาสู้มา
อุ้ยเต้มันเกิดอะไรขึ้นน้อง
เต้ใส่เดี่ยวผู้พิทักษ์แล้วพี่
กูอยู่ไม่ได้แล้ววะทีเนี้ย
เราไม่น่าไป
โอ๊ยโอ้ ตกใจหมดเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยใครสู้อะไรอยู่ชายาสู้ตัวอะไรอะ
โอ้ ย ตกใจอ่ะ
นี่ตรงตรงขาตรงขามึงตรง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรหนูเหรอหนูยักษ์ หมาเหรอ เหี้ยซอมบี้ซอมบี้หมาสัตว์
เออ
เฮียเมื่อกี้หัวใจกูแบบแวบเลยอะเจ็บเลยอะเฮียแบบตีหินอยู่ดีๆมันก็แบบ
เหี้ยนั่นโผล่มา
สัตว์ประหลาดร้ายโผล่มา
ใช่ปะล่ะ เจอบ่อยแล้วนะแต่ก็ยังตกใจอยู่
โอ้ย
พวกโอกาสออกมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงล่ะ
ไม่พี่ไม่เคยเจอเลยครั้งแรกเลยอะมันแบบมันเปิดกูเลยอะไอ้เหี้ย
เปอร์เซ็นต์ที่ยังโชคดีมาก
อืม
พวกมึงจินตนาการไม่ออกแน่ๆว่าใต้ดินมันเป็นยังไงอะไอ้เหี้ย
จริงว่าเราต้องลงไปช่วยฟุกว่ะ
คือมอนแม่งเยอะจนแบบกูแหลกอะขยับไม่ได้อะ
อืม
ถอนถอนจากภารกิจของกูแล้ววะ เพราะกูเพราะกูก็ตายเป็นผักเหมือนกันเราจริงวะ
เฮ้ย ให้ช่วยฟุกแทน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาช่วยกูเลยของกูเย็นพอๆกับไอ้เหี้ย dungeon ตรงนั้นเลยเว้ยแม่งแบบเยอะไปหมดเลยอะ
อืม เฮ้ยเจ๊เต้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 มานี่ดิ
ไปอยู่ชายา
โอ้
ดูดิเหี้ยอะไรไม่รู้ดูดิ
ว้า เชี่ยแบบที่ที่นรกเหรอ
มันมันมันคือมันมันคือนรกไม่ใช่เหรอ
เชี่ยมันมวยวงแหวนซาตานด้วยชายาดูดิ
เหี้ยมันมีมันมี monster อยู่สามร้อยตัวรอบๆกูจะได้
เฮ้ยเชี่ยตก
เจอช่วยพี่พูดมาสู้หมอน
โอ้มันเยอะมากจะได้อย่าใช้คำว่าสู้เลยคือลงมามึงมึงได้ยินเสียงแบบไอ้เหี้ย skeleton แม่งเป่าแต่แบบไม่หยุดอะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปกติโฮฟิรุสลงแป๊บเดียวถ้าเป็นไมค์คราฟวานิลาคือขึ้นมารวยแล้วอะอันนี้คือมีแต่ฐานอะยังไม่เจอเพชรสักเม็ดเลยอะไอ้เหี้ยนี่นานมาก
ตายเป็นผักเป็นปลาสงสัยพระเจ้าจะส่งบททดสอบให้กับเรามาชายาอยู่ไหน
ยอด ตัวอะไรพี่
โอ้ยเฮียตีติดไฟ
มันดูข้างหลังดิมันดูข้างหลังดิตัวเหี้ยอะไรข้างหลังอะ
โอ้ยเฮียไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้สลาด้า
เอ้ยเจอถ้ำแล้วพี่เอาพี่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจบแล้วจบแล้ว โอ้ยมันเป็นปีศาจ
ผมเจอเพชรดีกว่าสวยพี่
ปีศาจไร้เพชรอะอ่าสว่างอีกแล้ว
โอ้ยเฮีย เฮ้ยเอากูตีหมาชายาเฉยเลย
เฮ้ยมึงด่าเพื่อนอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ยช่วยด้วยกูโดนหมากัด
ด่าพี่อะ
โอ้ย ขอโทษโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
ตัวอะไรอะ Slender Man เว้ย
จะได้
เจระวัง
เต้อยู่ไหน Fuck
กูเห็นอะไรตรงนั้น
ฟังนะเว้ยพี่จะไม่หันหลังกลับไปมอง
โอ้ร่วง
ใช่ว่ามันเลยชายา
เอาแล้ว
พี่จะเอาเหล็กแล้วก็
สัตว์นักธนู
ทุกอย่างกลับบ้านไปเพื่อให้โลกเราเจริญเติบโต
โอ้กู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 โดนล็อกขา
ไป วับ
มันบิ้วอะไรวะไอ้เหี้ยบิ้วอะไรวะกี่ดีวายวะแม่งล็อกขาไม่อยู่เลย โอ้ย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 ฮิวตัวเองเหรอ
พี่
ได้ใช้ <laughs> ใช้ท่าไม่ตายเลย
เออ
มันวิ่งเร็วมากชายา
เอาไปตายเลยพี่
อ้า
โอ้ยมันโลมากนัดเดียวชายานัดเดียว
เร็ว
ไอ้เจ
ๆกูโดนแมงมุม
๊
กูโดนแมงมุมไล่
แมงมุมพี่แมงมุม
เอามันออกไปเอามันออกไป
ทำไงอะพี่
พี่ไม่อยากตาย
กูคลาย
ตายตาย
ตีให้หน่อยนิดนึงจะได้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
สตอมหมดแล้ว
เดี๋ยวขอมาเกียรโทษ
กูโฮเดอะกราวไว้นิดนึงอีกนิดนึง มันเข้ามาแล้วไอ้เจ๊
<laughs> เข้ามาแล้วไอ้ชายาลองหลัง เออ โอ้ย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว แม่งตีสะท้อนด้วยอ่ะโอ้ยเป็นเดทหมดแล้วกูแตกแน่
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ใช่
ตามไปอยู่
เนี่ยดูดิ
โอ๊ย
เออเออ
โอ๊ย
แล้วกูพร้อมแล้วไง
ขุดดิ
หนึ่งสองสาม อ้าว
ตอนนี้จะขึ้นไปชั้นที่สอง
อ้าวไม่มีอะไรเลย
อ้าวมันกลายเป็นอันนี้ อ้าวโดนหลอกไงไอ้เหี้ยอะไร
โอเค
เออแล้วพี่ก็รู้อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดพวกมึงเจอไอ biome ม่วงที่เราเจอกันตอนแรกอะเราสามารถไป
ครับ สองสี่เจ็ด
summon บอสที่มันมีอาวุธดีๆได้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เธอตีป่ะไม่เดะ
ไม่รู้เหมือนกันชายาตีทิ้งไปแล้ว
มันเป็นบอสที่เป็นคนมันจะ drop อาวุธที่เราใช้ได้ยาวๆเลยอะมันเป็นอาวุธดูดเลือดอะ
คน
biome สีม่วงแล้วมันจะมี
ไปเลยจ้า
altar summon บอสอะ
เฮียมันคือแค่นั้นแน่เลยที่พูดไป
เออที่ขุดไปเมื่อกี้ป่ะสีแดงๆป่ะ
มันต้องอัญเชิญเหรอ
น่าจะใช่มั้งมันเป็น biome สีม่วงอะแล้วก็อัญเชิญ
อ่า จะมีเสาแล้วก็เป็นแดงๆใช่ไหม
ใช่แน่นอนเลยดูทรง
ใช่อันนั้นคือของดีหายาก
นั่นแหละพี่เอ่อ
เรียบร้อยแล้วตีตีตีแตกเลย
เอ่อทุบ ต้องหาใหม่พี่ทุบทิ้งไปแล้วไม่รู้มันคืออะไรตอนแรก
<laughs>
จ้า no
เฮ้ยเฮีย
ที่ปรับจอสว่างแต่ว่าความจริงในเกมแม่งมืดแม่งก็บอกว่า คุณกำลังอยู่ในความมืด
What นี่คืออะไรหอกระบองเพชร มันดำเงี้ย
อ่า
โอ้ยซอมบี้คืนชี
มัน drop acid splash charge
เฮ้ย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 
ไม่แต่คือกูไม่เข้าใจว่าไอ้ชาร์จพวกเนี้ย อุ้ย
เอาไปอัพไงพี่มันเจ็ดโมงแต่ว่าไม่รู้อัพอะไร
วิ่งโคตรเร็วเลยวิ่งโคตรเร็วมันวิ่งโคตรเร็วมันวิ่งโคตรเร็ว
เออนั่นน่ะดิ
ลองชายาหลังมึง โอ้ยโอ้ยมันมาเออเออ
เฮียต้อง
โอ้ยน้ำ
อุ้ย
เฮ้ย คืออะไร
Shadow Game
What
อีเวนต์เจ
มันเป็นอีเวนต์แบบ Terraria จะแบบสุ่มอะ
ว่าชิบหายแล้ว
เออสุ่ม
เฮีย
ช้าอย่าอยู่ในนี้ช้า
วิ่ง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 มันรัวมาก
มาแล้วโอ้ยโดนหลอกโอ้ยมาอีกแล้วบินมาแล้ว โอ้ยโอ้ยไม้โอ้ย
ตัดต้นไม้ ต้นไม้แค่นี้เอาเลยเอาออก
ใครแท้ตูดกูไอ้สัตว์
อะไร
<laughs>
อ่าใต้ดินใต้ดินปลอดภัยวะ
คือหลังมา
ไปเท่าไหร่
ไอ้ตัวเฮียเลยเนี่ย
ผมจะไปเงี้ย
เฮ้ยให้มันอยู่น้ำเราใครได้วะให้มันอยู่ในน้ำ
<laughs> อยู่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูมองไม่เห็นกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน โอ้
ใครที่นี่ โอ้
จะตายมันจะตายแล้วที่จะตายแล้วสวย เออ เออ เออเอากูไป
<laughs>
มันก่อนหน้ากูเชีย ตีมันทีเอาเราไปเออ เออเออเอาเข้าไปเออเออ เฮียเติมเร็วอืม ไอ้เหี้ยมัน combo มัน black hole แล้วมันไงเพื่อนตีสัตว์เออ
แบกโอ้ย ไอ้คือเกาะเกาะกูปลอดภัยหมดเลย
ตาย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  black hole เออโดน spawn kill แล้วชายาเอา
เออ เมื่อไหร่อีเวนต์จะจบวะ
เออ
เฮียดูมันค่าดีเวลสิบเอ็ดเวลเจ็ด
โอ้โห
เออ
เออ
เฮีย
เพื่อนเอาบวกไปจากความสามารถ
เออ
เออ
เออเป็นลูปวะ หรือเป็นลบ
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วสวย
อ่า
พี่ขอแป๊บหนึ่งได้ปะเต้เต้มาหาพี่แป๊บหนึ่งได้ปะเต้มาเป็นแบบมาเป็นสาววาไว้พี่แป๊บหนึ่งอะ
ตอนนี้ของ อ๋อ
แต่ว่า
ได้ได้ได้มาพี่
เต้เต้อยู่ในนี้แป๊บหนึ่งอะเต้
ได้พี่เร็วยุจัด
มึงดูข้างหลังนู้นดิ
อุ้ยมึงมาได้ไง
นั่นน่ะดิ
กูเลี้ยงหมาพี่
เฮียเราไม่กัดกูนี่เจพี่ฝากของหน่อยอะไรอะ reinforced sharpness ยาอ่อนปะเคเต้ขอบคุณมาก
ไม่ได้พี่
เต้ทำไมขามันเป็นอย่างนั้นอะทำไมพี่เห็นมึงใส่กระโปรงอะ
ใช่ผมใส่กระโปรงพี่
ไอเหล็กที่มันเป็นหน้าตาอย่างนั้นนี่คือมันเผาได้อะไร
เดี๋ยวจะ
อืมกูพูดทีไรมึงโผล่มาตลอด
ทีไปละทีไปละ
นี่เหี้ยอะไร
เฮียตัวลม ฟ้าฝน
นู่นนะ tower ข้างล่างเห็นปะข้างซ้าย
ไหนวะ
นู่นนะข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
เดี๋ยวกูปรับอันนี้น้อยอะมองไม่เห็น
อยู่ข้างหน้าเลยเว้ยกระโดดลงไปเลย
วู้ฮู้
คือตอนเนี้ยพี่กะมาขุดแบบว่ายอมเบื่อเลยอะแล้วก็จะได้ไม่ต้องขุดอีกเลย
เดี๋ยวเราจะทำ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยอะไรอะ <laughs> ตีมันหนึ่งอะ
ต้องค่อยๆตี
ถ้ากูตีห้า
สี่ห้า
ต้องค่อยๆตีใช้ดาบ
ต้องนอนแล้ว
อื
ใช้ดาบเลย
ม
ไม่ดาบกูเบาอ่ะ
ดาบเหล็ก
ไม่ไหวจริง
ค่อยๆตีตีเร็วไม่ได้อะ
ใช้ดาบ ใช้ดาบเร็วนะเว้ยดาบเด็กเหมือนกันนะ กูตีช้าเหมือนกันแต่ว่าตีกูตีหนึ่งกูงงหรอก
เออ ดึกไงมันดึกแล้วง่วง
บักอะ นี่มันง่วงอ่ะ
อืมเอาอีกคน
ๆก็ว่าไปหาชายาดิรอเฮีย
ติดวีแกน ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ย
เหี้ย
เชียเจนพร้อมแบกแล้ววะ
แล้วไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
ไม่มีไก่ด้วยสัตว์ เอาวะเอาวะแทงวะแทงไม่อยู่ทำไมวะ เออ
เอากูล่วง
เฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
เอ้ยเนสเนสซี่อะเนสซี่
เซซี่
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออกูจะตายกูจะอย่าอย่า
เอ้ยเนสซี่มันลากกูไปข้างนอกไอ้เหี้ย <laughs> มันหมุนกูเตียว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 อะไรเงี้ย
โอ้ยพี่เต้ถอยมาเต้
ไปเจ๊กูจะตายแล้วกูหมดหลอดแล้วเลือด
เออ
ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
กิฟฟินเต้
ออสตีกีฟริน ตายแล้วตายแล้ว ไปเจ๊ลองแมงมุมลงไป ไปข้าวทีโอ้ย
ช่วยหน่อยเด้
เอ้าเฮียมาจากไหนเนี่ย เอื้อ
โอ้สองตัวไอ้เหี้ย มี pro player บอลแล้วมีคนสองคน
อืมตายโอ้ยบอลแลน โอ้ยเป็ดมิวมาดิมึงกับกูตายด้วยกันนั่นแหละ โอ้โอ้
โอ้
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยทุกคน
ลอยมุมสวย
โอ้ยเชี่ย pro player ขบวนเต็มเลย เอามาลงมาดิเอาลงมาตัวนึง
แล้วมันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วอุ้ย โอ้ยระวัง ผมพยายามทะเลาะกันเองหัวร้อนไม่ใช่สโมก โดนยิงกันเองละแฟงดิกูแฟงดิ แฟงก่อนเลย
แฟรงเกอร์แฟรงเกอร์
เฮ้ยเออเฮียแม่งลงมาไอ้สัส
โอ้ยล่วง
ผมไม่อ่านเกมขาดจัดกูแฟงดิ อุ้ยเฮียโอ้เฮียเยอะมาก
โอ้แตกไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมือออฟเต็มเลยเฮีย ผม มือออฟมือออฟเต็มเลยอุ้ยลงมาอีกแล้ว
โอ้โหล่วงอยู่
เออ
พวกมึงต้องมีเกาะแล้ววะเอาหรือมึงเล่นสายดาบเดียวกันวะพูดเล่นสองมือกันเหรอ
ไม่ก็มีอาวุธอะไรก็ใช้อะตอนเนี้ย
มือเดียวนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกลับไปครับเกาะให้เดี๋ยวกูกลับไปครับเกาะให้
มันถึงโล่ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่มีโล
คม
เออ
<laughs> คม
เต้อยู่เต้เพื่อนเต้อันนี้เต้เล่นโลเดือแล้วก็อันนี้เต้อันนี้อะชัว คอมโบนี้เว้ยเต้แบกเชื่อกูค้างไปเลยเต้ซ้ายค้างเอาอยู่เว้ยที่ขวาที่ขวาที่ขวาค้างกันลูกธนูได้นะ
มาดิเฮีย แล้วกูดันกูถือโล่แคสดัน
อืม
กูดันดิกูมีโล่แล้วสัตว์ดันมอนแท็กมอนแท็กดัน มอนแท็กดันดิเฮียเราอะไรเชื่อมันเล่นกับกันวะ
ยากเลยกับไปเล่นจีจีเลย
ระวังเลยระวังเลย เฮียแม่งเกิดใหม่ เกิดใหม่ที่อิสลาม โอ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โห
Battle Axe
เยอะมาก อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยที่บอก
มันมาแล้วอ่ะ
แพ้ที่ขุดแพ้ที่ขุดไหมเออ ให้กูบาทเดียวเลย
อืม ก็ไม่ไหวหรอก
ไม่ได้กดอ่ะ
มันเป็นหินอะน่าจะแพ้ที่ขุด
ใช่ใช่กูตีมันแรงอยู่ไม่ได้กูตีอุ้ย
เดี๋ยวมันมันยังไม่ถึงชั้นข้างบนเลยมัน
ก่อนชั้นก่อนข้างบนถ้าเปิดกล่องมันจะ
มันลงมาทำ
trigger เว้ย
เหยียดแม่
เรียกว่าแม่งระเบิดกล่องไปแล้วมั้งเนี่ยหน้านี้
หมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยโอ
ไม่เงินแปล้กๆ
ยวางมาเพื่อนโอ้ยแต่ว่าไม่ได้ว่ะกูตกน้ำ
ยา แถบ แถบข้างล่างแม่งแบบแม่งขึ้นไม่หยุดอ่ะ
กูโยนของลงไปให้เพื่อน
อ่าให้เดากล่องข้างบนก็คงสลายไปแล้ว
ใช่มันสลายไปแล้ว
ถ้าเจอรอบหน้ามันจะมีวิธีชีตกล่องบนสุดอยู่เว้ยดูยังใช้ได้ป่ะนะถือไปแล้วมันจะหยิบของได้ไกลอ่ะมันก็ปีนสร้าง <laughs> สร้างตึกข้างๆแล้วก็ปีนปีนขึ้นไปเปิดกล่องก็เราพักไปเล่นเกมอื่นบ้างปะล่ะ
อย่างเช่น
บายบาย
โดตาทู
ก็ได้นะต้าอยู่
เจ๊กระดูกดำระวัง
อุ้ยฟาร์มดิ
เอาว่ะฟาร์มดิอุ้ยอย่างงี้ก็ไม่ต้องตีป่ะฟาร์มเลย
มีฟาร์มเลย
โอ้ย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 กดกลับไปได้
อุ้ยเออกระดูกไก่ เค เอฟ ซี มันเอายับเลยว่ะ
ไอ้เจไปหามึงแล้ว
เฮ้ยมันมันหากูเฉยเลยอ่ะ
โอ้ยเจวับได้เจ
ไอ้ไอ้เต้เดินไปข้างหน้าแม่งเดินมาหากูเฉย
ระวังระวัง เออเอาย้ายไปในกล่องนี้ด้วยนี่นะ
เฮ้ยเต้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
เอ้าเฮียเปิดไปละ